สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวสมนวอนะฮะ แล้วก็สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทั้งหมดทั้งมวลด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะมหามอย นะฮะวันนี้ จะมารีวิวตัวละครนะครับสำหรับบ้านเด็กแรกเกิดนะครับ ที่ เป็นตัวละครที่ควรค่าแก่การฟิวชั่นนะฮะ ควรค่าแก่การปั้นนะครับมาก ๆเลยนะครับ แล้วก็จะบอก แนว rune ด้วยนะสำหรับ rune ทั้งที่ใช้เริ่มแรกนะครับ แล้วก็ rune ที่ดีที่สุด ของเจ้าตัวนี้กันนะฮะ แวมไฟนะฮะเวเดฮิลนะฮะ เป็นตัวละครที่สามารถฟิวชั่นมาได้นะครับ โดยการ ผสมกันระหว่าง monster 3 ดาว 3 ตัวแล้วก็ 2 ดาว 1 ตัวนะฮะหรือเปิดจาก scroll ก็ได้นะฮะ โดยที่ตัวละครตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ในส่วนของฟิวชั่นนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะฮะนี่ นะครับ ตัวที่มันใช้ตัวแรกก็คือเนี่ยฮะ นักรบภูตธาตุไฟนะฮะโกเลมไฟนะฮะ แล้วก็ใช้เป็นมนุษย์หมาป่าธาตุน้ำแล้วก็ตัวนี้เป็น 2 ดาวนะครับ สามารถเปิดได้จาก scroll ขาวก็ได้นะ ตัวนี้จะเป็นตัว มันชื่อว่าธาตุอะนะฮะ ธาตุ ชื่อของมันก็คือธาตุนะฮะธาตุแล้วก็ธาตุลม <laughs> โอเคนะฮะ4ตัวแล้วก็ฟิวมาเป็นแวมไฟนะครับ ฟิวออกมาเนี่ยแวมไฟเนี่ยเป็นตัวละครที่ไว้สำหรับลงดันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดันพวก มังกรนะครับ แรก ๆ เลยเนี่ยคือสำคัญเลยก็คือฟิลมาเพื่อจะลงดันมังกร แล้วก็ลงดันบุกหมานะครับ ก็คือดันอันนี้ที่ผมลงอยู่ตอนนี้นะครับ ตัวนี้ นี่ ลง dungeon ตัวนี้ฮะ เห็นไหม เขาเรียกว่า dungeon หลุมมิตินะฮะ นี่ซึ่งเป็นตัวละครนี้ครับเอาไว้ลงดันหลุมมิตินะฮะดีมากๆนะครับสำหรับตัวแวมไฟนะครับ แต่แนะนำให้ครั้งแรกเวลาปลุกเนี่ยให้แนะนำปลุกเป็น อินุธาตุมืดนะครับหรือหมามืดของเรานั่นเองนะครับเพราะหมามืดของเราเนี่ยมันเป็นธาตุมืดนะครับสามารถลงได้ทุกดันนะครับหรือถ้าใครอยากจะปลุกแมวก่อนเป็นตัวแรกก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบนะฮะแมวนี่จะเป็นตัวละครที่ลงโกเลมได้ดีมากๆเลยนะครับ จริงๆมันควรปั้นทั้ง2ตัวนะครับทั้งหมาทั้งแมวนะฮะแต่ว่าเอาหมาก่อนแล้วกันถ้าถามผมนะเพราะฉะนั้นแวมไฟเนี่ยเป็นตัวละครที่ ดีมากนะครับเพราะว่ามันสามารถลงดันก็ได้นะฮะแล้วก็พาไปลงฟาร์มพวกทรัพยากรลงหอคอยก็ได้นะครับตัวแวมไฟนะฮะโดย skill ของมันเนี่ย เพิ่มความเร็วในการโจมตีให้พวกใน dungeon อ่ะ 28% นะครับแล้วก็จะมี skill ติดตัวเนี่ยดีมากก็คือจะเพิ่ม เวลาที่เราโจมตีติด critical เนี่ยมันจะเพิ่ม buff เขาเรียกว่าจะเพิ่มเกรดให้พวกเนี่ย 20% นะครับซึ่งถ้ามัน เขาเรียกว่าอะไรนะเมื่อก่อนมัน 15% นะครับแต่ว่าตอนนี้มันเป็นโจมตีให้พวก 20% เมื่อมัน skill หนึ่งมันจะตี2ครั้งใช่ไหมเพื่อนๆพอมาตี2ครั้งเนี่ยพึบๆเนี่ยมันก็จะเด้งมาทั้งหมด 40% นะครับสำหรับตัวแวมไฟนะ เพราะฉะนั้น ดีมากนะครับสำหรับการเร่งเกรดให้เพื่อนเวลาที่เราลงดันนะครับแล้วก็ที่สำคัญมันเป็นตัวละคร key หลักในการทำทีม3อินุ เพื่อจะลงดัน dungeon ทุกดันเลยนะครับโดยใช้แวมไฟเนี่ยมันจะเป็นตัวละครหลักในการมันเป็นแม่ทัพอะนะฮะเพราะฉะนั้นเป็นตัวละครที่ควรค่าแก่การปั้นมากๆนะฮะสำหรับตอนแรกอ้าวคืออะไรแพ้เหรอ สุดท้ายก็ไม่ไหวนะฮะ <laughs> ผมลงไปงั้นแล้วครับมันรู้อยู่แล้วไม่ไหว <laughs> ไปเอาไปทีมเดิมของเรานะฮะ อยากลองเอามาใช้งานดูนะ <laughs> ไปต่อนะฮะ ทีนี้เรามาพูดถึง rune นะฮะ rune กันบ้างนะครับว่าน้องตัวนี้ควรใส่ rune อะไรนะฮะ แวมไฟเนี่ยตอนเล่นครั้งแรกเลยนะเพื่อนๆตัวที่ rune ของมันเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องไปซีเรียสเลยนะว่าจะหา rune ยังไงให้คีร้อยนะครับช่างหัวมันนะไอ้คีร้อยอะแรกๆนะฮะ เล่น 2-3 วันแรกนะเพื่อนๆใส่ rune ตัว A ฮะที่มันแจกมาให้เรานะฮะ rune ตัว A ที่มันแจกจากเนี่ยครับวิธี summon นะครับไอ้ที่สนับสนุนผู้เล่นใหม่นะฮะที่มันแจกชุดแรกเลยอะ ที่เป็นตัว A ครับที่ว่าใช้ G ครบ250อะแล้วมันจะแจก rune ตัว A มาให้พร้อมกับเงิน100,000นะฮะใส่ rune ตัวนั้นแหละให้แวมไฟนะครับเพื่อที่จะเอาไว้ลงฟาร์มช่วงแรกๆนะฮะใส่ตัว A ให้มันไปก่อนนะครับไม่ต้องมาใส่ rune เหมือนที่ผมใส่นี่นะเพราะว่าใส่ rune ที่ผมใส่แบบนี้มันค่อนข้างจะทำใจลำบากนิดนึงนะกว่าจะได้ status นี้นะครับต้องใช้เวลาหานานมากๆนะผมใช้เวลาหาเกือบ2 อาทิตย์อะกว่าจะได้เซตนี้มานะครับ ใส่ rune ตัว A ให้น้องมันไปก่อนนะครับใส่ไป เพื่อที่จะให้น้องเนี่ยพาลงดันต่างๆได้ช่วงแรกๆนะครับแล้วก็ขยับ rune นะครับค่อยๆลงดันต่างๆนะครับ up skill นู่นนี่นั่นนะครับเจอ rune ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆ up ให้มันกลายมาเป็น status คี100%นะครับโดยที่ cri damage เนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นต้อง200แบบนี้ก็ได้นะครับ ใส่ตัว A นั่นแหละไปก่อนนะครับจนพอเราทำทีมหมาเสร็จปุ๊บเหมือนที่ผมใส่ตอนแรกเนี่ยผมทำทีมหมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็ใช้เวลาในการหา rune ของแวมไฟแล้วก็พัฒนา rune หมาเนี่ยประมาณ 4-5 วันนะครับจนตอนนี้ผมสามารถหา rune cri damage นะครับ นี่ rune ที่ดีที่สุดของแวมนะครับก็คือ cri damage เพื่อนๆเพราะว่าอะไรเพราะว่า status ของ ATK แวมเนี่ยมันไม่ได้สูงมากเพื่อนๆ800นะฮะใส่ cri damage ให้มันเนี่ยหนักๆไปเลยนะครับแล้วก็ทำ ATK หนักๆไปเลยนะครับจะดีมากนะครับ ผมอยากจะทำให้ได้สัก 2,000 นะแต่ผมไม่ไหวนะฮะ ได้แค่นี้จริงๆ cri damage เนี่ย ถ้ามีเวลาหรือว่า <laughs> มี rune จริงๆเนี่ยอยากจะทำให้มันได้มากกว่านี้นะแต่มันได้แค่นี้จริงๆนะฮะ เนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเห็นไหม cri damage นะฮะเนี่ยแล้วก็รับเป็นบางช่องนะครับ2 rune เนี่ยไม่ได้รับเพราะว่ามันเป็น rune ที่ได้จากหลุมมิตินะฮะ ผมไม่มีหินลับของมันนะครับก็เลยรับแค่ ATK 24% นะครับ status ก็เลยจะได้ประมาณเลือด 8,500 นะครับแล้วก็ ATK 1,900 นะครับนี่ cri rate 100นะครับแล้วก็ cri dam 200นะครับเวลาก็ดีขึ้นนะเพื่อนๆเวลาที่ผม ลงดันนะครับ โอ้ ทีมนี้จะไหวปะเนี่ย อ้าว A17 อ้าวไม่ใช่ดิผมใส่ rune ตัวผิดผมต้องใส่แบมไฟมาดิฮัลโหล ไปใส่โอนิไฟทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวก็ตายหาย <laughs> โอ้ นะฮะ ทำคลิปรีวิวแบมไฟนะเอาโอนี่ไฟลงโอ้ยบ้านะฮะ โอเค นี่ฮะก็จะประมาณนี้นะแบมไฟนะครับ ปั้นมาก่อนเลยนะเพื่อนๆยังไงก็ได้ใช้นะครับลงหอคอยก็ได้นะไอ้เจ้าตัวเนี้ยทำเป็นตัว damage คู่ก็ได้นะครับอย่างที่ผมเคยแจ้งไปว่า เดี๋ยวผมลงให้ดูนะเอาสักชั้น100ก็ได้อะ normal นะชั้น100อย่างที่ผมเคยแจ้งนะว่าหอคอยเนี่ยไม่ยากเลยนะครับสำหรับ normal นะครับแวมใช้ฟานคาวนะครับแล้วก็ผัวน้ำนะครับเป็นตัวแรกนะฮะนี่อันนี้คือยืนพื้นอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว หอร้อยนะฮะเสร็จปุ๊บเนี่ย damage อีก2นะครับเราสามารถใช้เป็น damage เดี่ยวของบ้านนะครับแรงๆนะฮะซึ่งอินุไฟก็ได้อะ สมมติไอ้นี่เป็นอินุมืดแล้วกันนะ ผมใส่ rune ทำไมไหมวะสมมติว่าอีหมอเนี่ยเป็นอินุมืดแล้วกันสมมตินะอันนี้เป็นอินุมืดนะฮะแล้วก็นี่เลยนะครับใส่แบมไฟเข้าไปนะครับแล้วก็ลงหอนะฮะ ก็เป็น damage หลักได้อย่างที่ผมแจ้งนะครับว่าตัวสำคัญในการลงก็คือผัวน้ำนะฮะแล้วก็ฟานคาวนะฮะอีก2ตัวเป็น damage ก็ได้เห็นไหมแบบมันก็จะเร่งเกตให้เพื่อนเห็นไหม เนี่ย เราก็จะวน turn ไวกว่า monster นะครับ auto ได้เลยก็ได้มั้งเนี่ย แล้วก็ปล่อยมันตีไปครับเห็นไหมมันจะวน turn ไปเรื่อยๆนะฮะ ฝั่งนั้นก็ไม่ได้ออก skill หรอกผมว่านะดูจากทรงแล้ว เนี่ยชิวๆเลยนะฮะ บับ ต่อไป อันนี้ก่อนแล้วกันอันนี้ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนอันนี้ก่อนปั๊บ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  ปั๊บตายขึ้นมา กัดต่อ ปั๊บ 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 ต่อ ปั๊บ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 ต่อ เรียบร้อยนะฮะตายได้3รอบนะครับเพราะว่าหมด skill แล้ว อันนี้ไปจิ้มไปนะฮะปั๊บปั๊บ ปั๊บ เนี่ยเดี๋ยวพอถึงห้องบอสเนี่ยเราไม่ต้องซีเรียสเรื่องการวน turn เลยนะเพราะว่ามีแวมไฟอยู่นะครับแวมไฟจะพาเราวน turn นอกรอบของเสานะครับเสานี้แทบจะไม่ได้ออก skill เลยนะฮะ ปั๊บ นะฮะอันนี้คือการ ลงชั้นบอสนะครับของ โดยใช้แวมไฟนะ เนี่ยมันจะวน turn ไปเรื่อยนะครับเนี่ยตีบอสไปเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใครที่เพิ่งเริ่มเล่นครั้งแรกนะครับแล้ว rune ไม่ถึงนะครับต้องการกดมือนะวิธีการฆ่าบอส100ของหอคอยชายนะครับทำงี้ฮะ นี่ stun นะครับ ให้มันขึ้นในเป็นรูป slow นี่ใช่ไหมเพื่อนๆก็ตีบอสไปนะครับแล้วก็ นี่ตีไปเลยนะครับไม่ต้องสนใจนะครับแต่ให้ดูเสาทางขวานะครับเนี่ยทางขวาเนี่ยถ้าเกจฟ้ามันใกล้เต็มเนี่ยเราต้องคอยลดเกจมันเรื่อยๆนะครับคอยลดเกจ ตัวเสาเนี่ยไม่ให้เสามันได้ turn นะครับเพราะว่าถ้าเสาฝั่งที่ผมยิงไปเมื่อกี้มันได้ turn มาเนี่ยมันจะโยน turn ให้บอสนะครับแล้วบอสเนี่ยมันจะได้ skill นะครับซึ่ง skill บอสแรงมากนะครับเราอาจจะตายได้นะและอาจจะแพ้ นะเพราะฉะนั้นวิธีการฆ่าบอส ชายนะครับก็คือบอสตัวผู้ชายเนี่ยทั้ง hard ทั้ง normal เนี่ยวิธีการฆ่าของมันก็คือ stun ไม่ใช่ดิการลดเกจเสานะครับคุมเกจเสาขวาแล้วก็ตีบอสคุมเกจเสาขวาแล้วก็ตีบอสคุมเกจเสาขวาแล้วก็ตีบอสนะครับแต่ถ้าคนที่ rune ถึง นะฮะแบบผม <laughs> ก็ตีบอสไปเลยนะฮะช่างหัวมันนะครับ ต่อให้มันโยน turn มาบอสก็ตีผมไม่เข้าแล้วฮะเพราะว่ามันเป็นบอส normal นะฮะแต่ถ้าเป็นบอส hard ก็จะอีกเรื่องนึงนะถ้าเป็นบอส hard ผมก็จะตีอย่างที่ผมทำนั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปนะครับลดเกจเสาขวาแล้วก็ตีบอสนะฮะ นะเดี๋ยวคอยดูนะมันจะวน turn มา มันจะโยน turn ให้บอสนะฮะ คอยดูนะ ปึ๊บอ่ะเห็นไหมเลือดบอสเต็มเลยนะฮะเห็นไหมเกจบอสเต็มเลยแต่เผอิญว่า speed ผมมันวน turn ทันได้แล้วไงนะโยน turn ให้บอสก็จริงแต่ speed ผมอย่างตัวฟานตัวคาวเนี่ย speed มัน100 กว่าไปแล้วนะฮะ ยังไงบอสก็ออกไม่ทันอยู่แล้ว ยิ่งมีแวมไฟด้วยนะชิวๆนะประมาณนี้เห็นไหม นี่เอามาลงหอคอยให้ดูนะครับก็ลงได้นะสบายๆเลยนะครับ ตัวง่ายๆนะครับต่อมาเอาไม่เอานี้มาเนี่ยก็สู้ได้เนี่ยเพราะว่ามันวน turn ทันนะฮะ เนี่ย มาสี่ตัวก็สู้ได้นะเพราะว่าตัวมันเป็นตัว damage ที่ดีมากนะฮะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าแพ้นะเว้ยอายเขาอย่าแพ้นะอายเขาเนี่ยมาลงสี่ตัวเนี่ย โอ้โห เฮ้ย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 อย่านะเว้ยอายเขาอายเขาอายเขา มันโอ้โหมันได้อย่างนั้นดิแหม บ้าไปบ้าไปใจอายเขานะ เรายิ่งเป็นสายเพียวๆด้วย เห็นไหมการขี้กับเขานั้นแหละเราขี้ร้อยเว้ยฮัลโหล อย่าตายอย่าตายอย่าตายนะอายเขานะ แล้วผมเป็นคนทำคลิปนี้แพ้ก็ลงนะ <laughs> หลายคลิปแล้วนะทำให้ดูแล้วแบบ แพ้นะฮะหน้าแหกเลยนะฮะ พูดอย่างดีนะครับพอลงรู้อ้าวตายห่านะฮะ ไป เจาะเจาะ นะ ยิง จุ จุจุเรียบร้อยประมาณนี้นะครับไม่อยากขี้เกียจกดแล้วมันไปมันก็ผ่านของมันอยู่แล้วเพราะว่ารูนผมมันถึงนะฮะ <laughs> แต่ถ้าเล่นใหม่จริงๆก็ไม่ต้องมาหาทำอย่างนี้นะครับเอาไปให้ครบนะฮะ5ตัวนะฮะแค่ลงให้ดูเฉยๆนะว่าตัวมันไปได้นะฮะ นี่ไงโอ้โหโคตรเท่เลยนะฮะ เดี๋ยวเราลองไปใส่ความเท่ของน้องหน่อยนะแป๊บหนึ่งนี่เดี๋ยวผมจะดูนะผมจะเอา skin นี้นะผมบอกเพื่อนๆก่อนนะผมกำลังเก็บอยู่นะฮะ เล็ก monster เดี๋ยวผมลองดูดิ โอ้มันสวยจริงๆเลยนะ ไป คอลเลกชัน นี่ผมจะเอาอันนี้เพื่อนๆนี่ผมว่าผมจะเอาร่างนี้นะ นี่ผมจะแปลงตัวนี้นะเก็บอยู่นะฮะตอนนี้ได้45อันแล้วนี่น่ารักนะฮะ โย่นี่ลูกกวาด แต่เอาจริงก็อยากแปลงร่มก่อนนะฮะ แต่ร่มผมอยากได้อันนี้เราคงไม่ได้หรอกฮะ น่ารักดีนะ ผมคงเอาตัวนี้นะถ้าเป็นร่มนะ แต่ดูก่อนนะครับเพราะว่าผมมีหลายตัวร่มอ่ะมีร่มลมด้วยนะครับอีกหน่อยเดี๋ยวได้ร่มไฟร่มน้ำมาทุย <laughs> อาจจะซื้อแบบว่าแพ็ครวมนะฮะเพราะว่าร่มนี่ผมคงได้ทุกธาตุนะฮะสาธุนะฮะร่มแสงด้วยนะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ผมอาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปนะเพราะว่าทำงานอยู่นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ยังไงจะพยายามทำคลิปมาเรื่อยๆนะสำหรับใครที่รอดูนะฮะไม่รู้จะลงอะไรนะช่วงนี้นะฮะคิดคอนเทนต์ไม่ออกนะครับ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ